โก้ค่ะ
นกค่ะ
หนูชื่อโก้ยังไม่จบเลยอ่ะ พี่นกอ่ะแต่เมื่อก่อนเนี่ยพี่มีไอ้ติ่งเนื้อเยอะมากนะเนี่ยส่วนเกินเนี่ยเหรอ
เออใช่ใช่ใช่ ไม่ เออใช่มันโผล่ออกมา
ส่วนเกินเนี่ยเหรอ
เออใช่มันโผล่ออกมา
อะไรนะพี่อะไรนะพี่
นี่ไงอันนี้ไงนี่ไงเนี่ยสบู่นี่ไง
ถามมันเข้ามามากครับอันนี้ก็เราก็เห็นกันเลยนะครับเอาละนี่สบู่พี่มนต์สิทธิ์ฮะ
จะเลย
ใช่
เป็นยังไงอันนี้เป็นยังไง
ครั้งแรกอ่ะพี่มนต์สิทธิ์อยู่ดีก็มาทำอย่างเงี้ยเอ้ยก้อยคอเป็นอะไรอย่างนี้เลยนะก็ถามทำไมอ่ะพี่ก็บอกเฮ้ยเป็นตุ่มๆอ่ะสีน้ำตาลที่ออกมาเยอะเฮ้ยพี่เอาอันเนี้ยลองไหมก้อยใช้
เออ
ส่วนผสมมันเป็นอะไรอ่ะพี่
เออมันคืออะไร
มันเป็นสบู่สมุนไพรไง
ใช่มันจะมีขมิ้นชัน
3
อ่ะ
มังคุด
5
มะขาม
ใช่เราใช้เราถูทิ้งไว้สัก1 นาทีมันหายไปไหนไม่รู้มันนี่แต่ก่อนเต็ม
ใช่ใช่
อ๋อ
เต็มจริง
คนที่เป็นผดผื่นที่เป็นตามข้อพับคอต่างๆพวกเชื้อรากากเกลื้อนอะไรแล้วพวกสะเก็ดเงินนะพี่สะเก็ดเงิน
ผิวหน้าดี ได้หมดได้หมดสมัยโบราณโบราณเนี่ยมะขามผสมกันนะมาถูถูถูให้ลูกให้หลาน
นี่เขามีรางวัลการันตีเยอะมากเลยพี่โก้ดูดิรางวัล
ครับ
ครับ
การันตี
FLI Bright Soap
Yes
จำชื่อนี้ไว้ FLI Bright Soap
หนูชอบนะพี่ออสจะรู้ว่าหนูเป็นคนเนี่ยไม่เคยใช้สบู่เหลวหนูใช้สบู่ก้อนมาตั้งแต่เด็ก